สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันถาวรแก้วหลวงคำ แล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ นานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาทำคลิป วันนี้ก็ได้มาทำคลิปนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปทำให้ browser ของท่านเป็นค่า default เวลาเข้า Google เข้า YouTube นะครับใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ผมใช้ พี พี เอ ตาทิพย์ร่วมกับ เอ็น วี ดี เอ นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือผมเข้า
Run dialog.
หน้าต่างรันนะครับ ผมก็พิมพ์เว็บ YouTube ไปแล้วนะครับ ผมก็ Enter ไป
Document busy blank. Loading complete YouTube profile Microsoft Edge.
Microsoft Edge นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็ใช้ Chrome มาตลอด ผมก็จะเปลี่ยนไปใช้ Chrome เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้วิธีเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากให้ทางร้านเขาติดตั้ง Windows ให้ก็คือไม่รู้วิธีจะไปตั้งก็ตามผมมานะครับ กด Windows I ไปที่ Setting นะครับของ Windows สิบเอ็ด นะครับ
Settings Settings Windows Search Box File Setting Edit Blank.
เข้ามาแล้วก็แท็บไปหนึ่งครั้งนะครับ
System หนึ่ง of สี่ level หนึ่ง
จากนั้นให้เลื่อนลูกศรลงมาหาคำว่าแอปนะครับ
YouTube Network Personal F not selected ห้า of สี่ level หนึ่ง
เจอแอปแล้ว Space Bar เข้าไปครับ
F selected
หลังจาก Space Bar แล้วนะครับ ให้แท็บไปนะครับ
F H D หนึ่ง หนึ่ง of หนึ่ง
อีกทีหนึ่งนะครับ
F and Features หนึ่ง of เจ็ด
ก็จะมาหน้าต่างของ App and Feature นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหาคำว่า Default App นะครับ
Default F สอง of เจ็ด
เมื่อเจอ Default App แล้ว Space Bar เข้าไปครับ
Default F Set Default for File Calling File Enter File Calling Edit Blank.
เขาก็จะให้เราค้นหาโปรแกรมที่เราต้องการทำให้เป็นค่า default นะครับ ในนี้ก็จะมีหลายโปรแกรม อย่างเช่นเราต้องการตั้งให้ Winamp เล่นไฟล์เสียง ตั้งให้โปรแกรมที่เราติดตั้งไม่ว่าจะเป็น วี แอล ซี Media Player Classic ให้เล่นไฟล์วิดีโอ อะไรประมาณนี้ เราสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไปตั้งให้ Google Chrome หรือ browser ที่ท่านชอบนะครับ เป็นค่า default ส่วนผมก็จะตั้งให้ Google Chrome เป็นค่า default ให้เราพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ ให้พิมพ์ H T T P S H ฮ่องกงนะครับ T Tango หรือ T Thailand นะครับ สองครั้งนะครับ ให้เป็น T Tango และ T Thailand สองตัว จากนั้น P Papa หรือ P Poland นะครับ แล้วตัว S Sierra หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะได้เป็น H T T P S เมื่อได้แล้วให้แท็บไปหนึ่งครั้งนะครับ
H T T P Microsoft Edge U R L colon Hypertext Transfer Protocol with Privacy Routing Choose Default Button.
นี่ครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเรา insert tab ฟังดูเขาจะไม่อ่านเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ
Choose Default Button focus.
เขาจะโฟกัสอยู่ที่ Choose and Default นะครับ ถ้าเราอยากจะฟังอีกครั้งหนึ่งเราต้อง Shift Tab แล้วแท็บไปครั้งหนึ่ง หรืออาจจะแท็บไปครั้งหนึ่งแล้วก็ Shift Tab กลับมาครั้งหนึ่งนะครับ
Set set default for file link H T T P Microsoft Edge U R L colon hypertext transfer protocol with privacy guiding choose default button.
เมื่อเจออย่างนี้นะครับ เราก็กด Enter ไปเลยนะครับ
How do you want to open this dialog? How do you want to open this OK button?
OK button แล้วก็แท็บไปหนึ่งครั้งนะครับ
This is Microsoft Edge.
เขาจะโฟกัสอยู่ที่ Microsoft Edge นะครับ แต่ให้เพื่อนๆเลื่อนหา browser ของเพื่อนๆที่ต้องการให้เป็นค่า default บางคนอาจจะชอบ Google Chrome เพื่อนๆบางคนอาจจะชอบ Firefox ก็ไม่ว่ากัน แต่ผมไม่ได้ติดตั้ง Firefox ผมก็จะเลื่อนหาคำว่า
Google Chrome.
Google Chrome นะครับ เมื่อเจอแล้ว Enter ได้เลยครับ
Settings Settings Windows Set default for file link H T T P Google.
เมื่อ Enter ไปแล้วนะครับ ก็ให้ Alt เอฟ โฟร์ ออกมาได้เลยครับ ลองเข้าเว็บ YouTube ดู หรือเว็บอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆเคยเข้านะครับ แล้วเขาเป็น Microsoft Edge อย่างผมก็เมื่อกี้ลองเข้า YouTube แล้วเขาเป็น Microsoft Edge นะครับ ทีนี้ผมจะลองเข้าดู
Run dialog type the name of program.
ผมก็พิมพ์ YouTube ไปแล้วในหน้าต่างรันนะครับ ผมก็พิมพ์ YouTube ไว้ก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ขอพิมพ์อีก เขาก็ยังคงค้างประวัติอยู่นะครับ ผมก็จะ Enter ไปได้เลยนะครับ
Desktop ไม่ YouTube Document ดี ซี YouTube Clickable Dialog Banner Landmark Clickable Button คำแนะนำวิสิ
ทีนี้ผมจะลองกด Insert T ฟังดูนะครับ ว่าเขาเป็น browser อะไร
YouTube Google Chrome.
นี่นะครับ เขาก็จะเป็น Google Chrome แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ วันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ